จากขนส่งนะฮะ ขนส่งบางมดใช่ไหมฮะ จะขึ้นทางด่วนกลับสมุทรปราการ จะขึ้นทางด่วนกลับสมุทรปราการก็ต้องขึ้นทางด่วนที่ ดาวคะนองนะครับ ดาวคะนอง แป๊บหนึ่งนะครับ ตำรวจเขาอยู่ตามช่องจราช่องเก็บเงิน ทางด่วนไม่รู้ตำรวจยังไง ทางด่านยังไงแล้ว นะครับ จะจับในช่องจราจรเลยเนาะ ช่องเก็บเงินเลย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตรงนี้มีปั๊มนะจอดเข้าห้องน้ำสักหน่อยดิ เข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับ ห้องน้ำนิดนึงเพราะว่าทางด่วนเขาจะต้องมีห้องน้ำไว้บริการพี่น้องประชาชนนะเนาะ หมุนทางด่วนหมุนทางด่วน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง โควิดก็โควิดนะ โควิดก็โควิด นะ ไปดูห้องน้ำ บนอาคารเขาหน่อยเนี่ย นะครับโอ้แบตเตอรี่เหลือน้อย แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้แบตเตอรี่จะพอหรือเปล่านะ ครับ ตากล้องก็ไม่ได้เอามา อันนี้เป็นช่องเก็บเงินนะครับ ช่องเก็บเงินของทางด่วน เป็นตั้งโต๊ะปรับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ อันนี้ เปรียบเทียบปรับเลยไหมน้อง
ไม่ครับไม่ครับเขียนใบสั่งให้น้องเขาครับ
เขียนใบสั่งเนาะ
ถูกต้องครับ
โอเค
เพราะเป็นการตั้งจุดตรวจครับผม
อ๋อ
หัวหน้าด่านอยู่โน่นนะ
จริงๆ อ๋อสวัสดีครับนายดาบ
ว่าไงครับพี่
อ๋อมาดูเฉยๆ
อ๋อสวัสดีครับท่าน
สวัสดีโอ้ยอย่าไปเรียกท่านขนหัวลุกอย่าไปเรียกท่านผมไม่ใช่ท่าน <laughs> นะครับ
มอไซค์ขึ้นทางด่วนไม่ได้นะคะ มอไซค์ออกตรงด่านช่างเลยนะคะ
นะครับ เป็นจุดกวดขันวินัยจราจรบนทางด่วนนะครับพันตำรวจโท ผู้ควบคุมพันตำรวจโท
มอไซค์ที่อยู่หน้าเลน5ออกด่านช่างเลยครับ มอไซค์ขึ้นทางด่วนไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวนะครับเบอร์โทร
ตัดเลนซ้ายเลยครับแล้วออกด่านช่างนะครับ
เดี๋ยวนะครับพันตำรวจโทอยู่ไหม สอบถามกันนิดนึง นะครับ ไฟแบตเตอรี่มีป่ะไม่รู้ สวัสดีครับ มอไซค์ขึ้นทางด่วนเหรอ
ห้ามขึ้นทางด่วน ขึ้นห้ามขึ้นทางด่วน เนี่ยมันอันตราย
ทำไมเดี๋ยวถามน้องนิดนึง
ถามเขาลงมาป่ะ
น้องครับ หลงทางหรือว่าไงครับอ๋อ หลงทางใช่ไหม
I go is this floating market.
โอเคเขาหลงทางเนาะก็ดูตาม Google Map ใช่ไหม
Hmm.
แล้วมันพาขึ้นทางด่วน รถนี้เขาโนขึ้น
อ่า
มอเตอร์เวย์
So this is not motorway?
เย่
I don't know. The traffic showing. I just come this way.
Yes
ไปไหนครับไปไหน
ฮะ
เขาไปไหนพี่
เขาจะ
Floating market ที่ไหน
โอเคไอ้โนมันต้องพูด กูก็พูดกูพูดไม่เป็น
พี่ไปไหนมาเนี่ยไหนมาครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ ผู้กองเดี๋ยว
ครับผม
อันนี้ของสน.ไหนผู้กอง
ทางด่วนครับทางด่วนครับ
Soft copy.
ทางด่วน
ครับมีนโยบายให้จะตรวจกวดขันวินัยจราจร
เหรอ
ครับผม
เราต้องเอาตามช่องจราจรเหรอ
ไหนนะ
ต้องเอาตามช่องเก็บเงินอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าตอนแนมทีนี้เราต้องดูครับการกวดขันวินัยจราจรดูว่ารถกรณีต้องสงสัย
ครับครับ
หรือว่าเขาแจ้งว่ารถเฉี่ยวชนแล้วหลบหนีมาหรือว่าชนคนตายมาเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
เราต้องมาดูนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างหน้าด่านรถเยอะ นายบอกให้มาดูการจราจรให้จัดการจราจรไปด้วย ครับผม
ก็คืออำนวยความสะดวก
การอำนวยความสะดวกไปด้วยเลยครับ
แล้วทีนี้
ครับ
ผมถามผู้กองอย่างนี้
ครับผม
เพราะว่ามีประชาชนโทรหาผมเขาบอกว่า
ครับผม ครับ
ที่ป้ายที่ชื่อนะผู้ควบคุมมันเป็นพันตำรวจโท
ใช่ฮะเป็นรองผู้กำกับควบคุมหมวดนะครับ
ไม่ใช่ควบคุมหมดแล้วท่านอยู่ไหมที่อยู่ที่ด่าน
อยู่ที่สน.เขาบอกไปรับขบวนเสด็จ
ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวอย่างนี้ผู้กองพวกผมนี่เน้นว่าให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามระเบียบ
ใช่
พอทีนี้ป้ายชื่อมันไม่ตรงกับที่คนคุมอยู่ตอนนี้คือผู้กอง
คือเขาคุมอยู่ใช่ครับ
ปรีชา ใช่ไหมแล้วทีนี้ท่านคุมถ้าคุมตามระเบียบที่เขาเขียนมันต้องคุมท่านต้องอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วผู้กองเอาชื่อใส่ซะมันก็จบชาวบ้านก็ได้ไม่โทรหา
ใช่ เขาอยู่นะครับนะเขาเอานายควบคุมไป
ใครนะ
แต่ว่ารองผู้กำกับเขาก็ควบคุม
ไม่ใช่รองผู้กำกับแต่ทีนี้ทำไมรองผู้กำกับไม่มาอยู่ที่นี่อ่ะ
เพราะรับบทเสด็จเพิ่งไปเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่ดิ
รับบทเสด็จ
อย่างนี้ถ้ารองไม่อยู่หรือถ้าคนควบคุมไม่อยู่ท่านก็ต้องเลิกดิ
เหรอ เลิกได้ยังไงอ่ะ
คือคนที่จะคุมที่จะสั่งการเนี่ยมันต้องอยู่
เพราะมันมีตามเวลาอยู่นะครับนะครับถ้าควบคุมอยู่นะครับตามเวลานะครับ อันนี้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันหมุนเวียนกันมาป้ายก็ต้องนั่นเดี๋ยวต้องทำใหม่เดี๋ยวเราจะทำใหม่ให้นะครับ
ไม่เอาว่าตอนนี้ผู้กองเอาว่าตอนนี้คือชาวบ้านเขาโทรหาผมตะกี้เนี่ยผมก็เลยขึ้นทางด่วนมา เขาบอกว่าป้ายมันไม่ถูกต้องอ่ะ
นี่ เราทำถูกต้องนะครับไปคุณไปโทรที่สนได้เลยโทรถามรองได้เลย
ไม่
นะ
ใหญ่
มันเป็นกฎวินัยจราจร
เดี๋ยวผู้กองถ้าผู้กองรู้จักแล้วก็เคยดูไลฟ์ผมอ่ะ
อืม
ผมว่าตำรวจเคยดูของผมทั่วประเทศเพราะฉะนั้นผมเน้นว่า
อืม อ่า
อย่างนี้
ได้
เราตรวจสอบช่วยกัน
ได้ได้
เราไม่อยากคือผมเนี่ยก็เป็นผู้สื่อข่าวตำรวจผมไม่อยากเห็นตำรวจถูกด่า
ได้
แล้วถ้าเกิดว่าคนคุมเนี่ยมันต้องตรงตามป้ายแต่ถ้ามันไม่ตรงปุ๊บก็ต้องหยุด
เพราะหนึ่งผมแจ้งไปแล้วนะครับที่เข้าศูนย์ใหญ่เลยที่บกจร
ครับ
ผมจะแจ้งทุกครั้งเข้าศูนย์ใหญ่เลยนะครับว่าเป็นการตั้งถูกต้องมีนโยบายตั้งถูกต้อง นะครับไม่ใช่ด่านเถื่อนอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ได้กล่าวหาว่าด่านเถื่อนแต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันต้องถูกต้องตามระเบียบคือผู้ควบคุมและชื่อผู้บังคับการอะไรคือในกรุงเทพอาจจะอย่างเงี้ยนะครับ ผมเนี่ยพยายามจะเข้าใจ
อันนี้เดี๋ยวผมไปติดต่อนายทีให้ทำแผ่นป้ายใหม่มานะครับเพราะเราต้องควบคุมหลักครับเราควบคุมเอาบุคคลต้องควบคุมหลัก
ถ้าใครอยู่ โอ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอาคนควบคุมหลักก็ใส่ท่านสุวัฒน์เลยดิมันจะ
ไม่มัน
นั่นคือคนควบคุมหลักเลย
อันนั้นไม่ใช่มันเป็นที่สถานีดินะสถานีสถานี
ก็ใช่ที่เราจะถ้าอยู่สถานีก็คือไม่ได้ควบคุมตรงนี้
อืม อืม
คือควบคุมเนี่ยมันต้องควบคุมอยู่ตรงนี้
อืม
ปัญหาคือตรงเนี้ย
คือเขาควบคุมแต่ว่าไปรับบทเจ็บ
ถ้าไปรับนะถ้านายไปรับก็ต้อง คือก็ต้อง
เขาไม่ติดต่อทางวอได้นะครับนะที่สนอย่างเงี้ยจะไปรับขบวนเสด็จเดี๋ยวฟ้าชายท่านพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนะตรงนี้ตรงนี้แดดที่เอง
ไม่ทำต่อเลย ก็นั่นแหละถ้า
เขาวนมาได้มีปัญหาอะไรวนมาได้เลย
ไม่ใช่ไม่
เอาเงี้ย
คือก็อย่าบอกงั้นเนี่ย
มาคุยกันกัน
คือเดี๋ยวพูดอย่างนั้นเพราะว่า
ได้
อย่าบอกว่าเอ้ยถ้าติดต่อมันก็ติดต่อได้เพราะท่านมีวิทยุสื่อสารใช่ไหม
ได้ติดต่อได้เลยติดต่อได้แป๊บเดียว
ไม่คือ
นายจะให้มาเงี้ย
เอาถ้าสมมติว่าผมต้องการเจออย่างตอนเนี้ยทำไงอ่ะ
ได้ไปที่สนได้เลย
เนี่ยเห็นไหมท่านก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะผู้กอง คือผมอยากจะเจอผู้ควบคุมที่อยู่ตรงนี้ถ้าท่านบอกให้ผมไปสน.มันก็ไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่คุมอยู่ตรงนี้เนี่ย
ผมเป็นรองนั่นอยู่นะครับ
เป็นรองท่านก็ใส่ผู้กองต้องใส่ชื่อ
เอางั้นได้เดี๋ยวไปทำบอกให้แนะนำให้ใหม่ทำป้ายใหม่
ครับ
ทำป้ายใหม่ได้ปัญหาเขาได้ไปไหนต่อเนี่ย
วันนี้ครับ
เขาไปไหนต่อเนี่ย
ขึ้นมาดูผู้กองเฉยๆนี่แหละ
ได้มีรับใช้บอกแล้วกันนะ
ไม่
เราพูดคุณมีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ผมไม่คือผมน่ะคือผมอยากเห็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติที่มันถูกต้อง
ได้
เพราะฉะนั้นคนโทรหาผม
เดี๋ยวเราจะไปทำเพิ่มเติมป้ายอย่างหนึ่ง
นะถ้าเอาให้ถูกก็ต้องผู้กองก็ต้องไอ้นี่เนาะ
ได้
ก็เป็นร้อยตำรวจเอกนะฮะ เป็นร้อยตำรวจเอกเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่า มันคนคุมไม่อยู่แล้วอะเนาะ คนคุมไม่อยู่แล้ว ก็ว่ากันไปนะครับเรา ไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ทำผิดนะครับ ประเด็นคือแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวเราจะทำป้ายใหม่ไม่ต้องกลัวนะ
ครับผมต้อง
ทำป้ายใหม่ให้ถูกต้องไปนะ
ต้องมีที่
ไปมาก่อนเลยตอนนี้
เสียบขอบคุณผู้กองมาก
เลย เรามีอะไรคุยได้
ก็นี่แหละก็ขึ้นมาคุยด้วยไม่ได้ว่าจับผิด
ได้ได้
แต่เมื่อชาวบ้านเขาโทรหา
ได้ร้องเรียนมาใช่ไหม
ครับพอดีผมเขารู้ว่าผมมาขนส่งไง
ได้
เขาก็เลยโทรมาคนที่เขาขึ้นทางด่วนมาเขาบอกว่ายืนทุกช่อง
ใช่เพราะนายยังไม่นโยบายให้กับจราจรหน้าด่าน
คือ จะบอกว่ามันเป็นจุดสกัดทีนี้ผู้กองก็ตอบไม่ได้ว่าสกัดรถอะไรใช่ไหมสกัดรถที่คือถ้าสกัดมันต้องสกัดเมื่อมีเหตุ
ไม่ได้จุดสกัดมันจุดตำรวจก็คือไอ้จุดไม่ใช่จุดสกัดกวดขันวินัยจราจร
กวดขัน
นะเราจะมีป้ายเตือนอยู่ด้านหน้าเนี่ย แล้วก็มีป้ายนี่แล้วก็มี เตือนด้านหลังถ้าเกิดมีรถต้องสงสัยอะไรเงี้ย
โอเคฝากผู้กองด้วยครับผมสวัสดีครับ
ได้ มี อะไรรับใช้บอกนะ
โอเค
ได้
ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมเข้าใจ
ครับผม
กระบอกเสียงให้ประชาชน
ก็นี่แหละก็ ถามกันเนาะ
ได้เยี่ยม
ผมและผู้กองชาครับก็ลาพี่น้องเท่านี้แล้วกัน
ได้ ครับ ได้ครับ ได้ผม
ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผู้กองครับ
สวัสดีครับผมโชคดีครับเจ้านายโชคดีครับมีอะไรใช้บอก
ครับผม ครับครับ